นะครับเพื่อนๆก็ บวกเข้ามาสองยอดนะครับ ผมทำคลิปลง YouTube นะครับ แล้วก็เอาลิงก์ของคลิปนะครับ มาแปะไว้ที่ช่องนี้ นะครับ แล้วก็กด to send นะครับ ก็รอโบนัสเข้ามานะฮะ อ่ะ มาดูแผนการลงทุนของเราก่อน เงินเรายังอยู่หรือเปล่า โอเคนะครับ อ่า ก็ทำงานจะหมดแล้วนะเพื่อนๆ ก็ทำงานไปแล้วอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า ครั้งนะครับ ก็เหลืออีกไม่ถึงร้อยครั้งนะ ก็จะทำการลงทุนกันใหม่นะครับ อ่า ตัวนี้ ผมก็จะรอให้จบแผนก่อนนะ แล้วค่อยลงทุนทดสอบเว็บไปก่อน เพราะว่า รอบแรกอ่ะ ผมฝากเข้ามาแล้ว สองร้อย รูเบิลนะครับ ที่ผมทำคลิปไว้ตอนแรกคลิปแรกเลยนะ มันหาย แต่ว่าผมฝากเข้ามาที่ หนึ่งร้อย เนี่ย มันไม่หาย ผมจะลองดูอีกสัก รอบหนึ่งหรือสองรอบ ผมก็จะทำการ Reinvest ก็คือ เมื่อยอดนะใน balance ของผมครบหนึ่งร้อยเมื่อไหร่ ผมก็จะมาทำการลงทุน ต่อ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 เพื่อให้อ่าเงินต้นมันสูงครับ ก็จะได้กำไรมากขึ้น ก็ยังไม่เคยลองนะครับเพื่อนๆ ก็ว่าจะลองทดสอบกันดูก็ เดี๋ยวจะถือว่าเป็นหนูทดลองแล้วกันนะครับก็สำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ อ่าที่สนใจนะครับ อาจะลงทุนนะครับเพื่อนๆ ก็เว็บไซต์ตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ กำไรสูงสุดถึง เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหกสิบแปดชั่วโมงนะฮะถ้าคนไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อ่าเนี่ยนะ บวกมาแล้วนะครับ ศูนย์จุดสี่เก้า รูเบิลเพิ่มมาแล้ว ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า deposit รูปหมูนี่นะฮะ รูปหมูนี่นะครับ ก็แผนการลงทุนของเขานะครับเพื่อนๆ ก็ อ่า ในตัวนี้นะฮะก็จะมีตั้งแต่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนถึง เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆก็ผมได้ลงแผนแรก อ่าผมจะขอแนะนำเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ประสบปัญหาเงินหายนะครับ เพื่อนๆลองทำวิธีที่ผมทำอยู่นะครับ อ่า ก็เงินผมก็ทำงานตรงนี้ก็จะ ครบอ่ากำหนดยอดแล้วนะครับ ก็จะมาทำการลงทุนใหม่แล้วนะ ก็ลองดูนะครับส่วนเพื่อนคนไหนอ่าคนใหม่ถ้าเกิดกลัวความเสี่ยง อ่ากลัวเงินหายนะครับ ก็ลองอ่าลงทุนแผนต่ำๆอ่าคงจะ ไม่เกินที่สองร้อยรูเบิลนะครับ เพราะว่าอ่าพี่คนที่ผมไปติดตามมาเนี่ย เขาลงทุนไปเนี่ยสองร้อยรูเบิลแต่เงินเขาอยู่ แต่ผมลองลงตามแล้วเงินเขามาอยู่ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ก็ถ้าสนใจนะ ก็ลอง ลงแค่แผนอย่างที่ผมลงอยู่ณตอนนี้นะครับ กันเงินหายนะครับเพื่อนๆ ก็แนะนำนะครับว่าถ้า เพื่อนๆฝากยอด สมมติเพื่อนๆฝากยอดสองร้อยเข้าไปเนี่ย แล้วยอดที่มันเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยแล้วมันทำงานจนหมดอ่ะแค่เพื่อนฝากยอดนี้ตลอดนะครับสองร้อยอ่า อย่าฝากทบเป็นสองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยอย่าทำอย่างนั้นนะครับ เงินมันจะหายได้นะครับ ผมเคยประสบมาแล้ว ก็ผมก็จะลองมาทำดูนะครับ ก็ขอให้เว็บไซต์นี้เหมือนอ่าสองเว็บไซต์ที่ผ่านมานะครับ ก็เปิดได้ประมาณเดือนกว่า ก็ทำกำไรยับเลยพี่เขา ลงทุนหนึ่งร้อยบาทกำไร แปดพัน บาทนะครับ ในระยะเวลาหนึ่งเดือน เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะเพื่อนๆ ก็คนไหนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทำการแปะลิงก์ คลิปสมัครไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ลองเข้ามาศึกษากันดูนะครับ ก็ตัวนี้ นะ ชอบนะ ผมก็เริ่มชอบนะครับ ก็กะว่าจะ นี่แหละ จะลองดูครับว่าถ้าตั้งตั้งหลักกับตัวนี้ได้เลยก็โอเคเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วค่อยเอาเงินมาหมุนต่อนะครับ ก็นะครับ เช่นเคยครับ ถึงคนอื่นเขานอนนะฮะ แต่เรายังไม่นอนครับ เรามีงานนะฮะ เงิน คนมีวันหยุดนะครับ แต่การหาเงินมันไม่มีวันหยุดนะครับเพื่อนๆ ก็ขอจบการนำเสนอวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ ถ้าอ่าอย่าลืมกดไลค์ อ่ากดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อมีอ่าวิดีโอ อ่าอัปเดตในการแจ้งเตือนนะครับเพื่อนๆกับเว็บไซต์ตัวนี้นะผมสนใจมากเลยตัวนี้ ผมว่า work อยู่นะครับ ก็จะมาติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ก็สวัสดีครับ